สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 30 มีนาคม 2566 ครับท่านผู้ชม มีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องถามเข้ามาหลายเนาะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับผม ชุดหวยล็อกบัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เพิ่นยากงานเนาะครับเนาะ ครับ เลยบ่ได้คุยกับเพิ่น แต่ว่าเพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้วครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับผม ชุดหวยล็อกงวดที่ผ่านมาเนาะครับ งวดที่ผ่านมาครับ มันเป็นชุดบนล่างพี่น้อง เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 3 นะครับเนาะ 7 กับ 3 มานำกัน เพิ่นว่ามานำกันได้นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 เมษายน 2566 ครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ มาช้าแน่งวดนี้เนาะครับผม ได้คุยกับเพิ่นแป๊บเดียวครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เพิ่นติดงานเนาะครับ งานเพิ่นหลายนะครับ แต่ว่าตัวเลขบ่าวเฒ่าได้มาแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับผม ชุดหวยล็อกบัวใหญ่ครับ เป็นชุดบนล่างตรงๆ ครับท่านผู้ชมนะครับ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วครับผม ครับ มื้อนี้กับวันที่ 30 แล้วเนาะพี่น้องนะครับ ชุดบนนี่ครับ ชุดบนอย่างเดียว บ่แน่ใจว่าจะได้บ่พี่น้องครับ งวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดหวยล็อกนำกัน ก็มีเอฟซีถามเข้ามาหลายครับ ถามบ่าวเฒ่ามาหลายอยู่ครับ ว่างวดนี้ฝันไปนะครับ ก็ฝันเลยพี่น้อง ฝันอยู่นะครับท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวกับรถกับของนี่แหละนะครับ รถมอไซค์เด้อพี่น้องครับ มอไซค์กับรถใหญ่นะครับ เดี๋ยวจึงจะเล่าให้ฟังนะครับผม มาเบิ่งนำกันว่าหวยล็อกบัวใหญ่งวดนี้เพิ่นเด่นเพิ่นได้มาตัวใดครับ เป็นชุดบนล่างตรงๆนะครับ โอ้ หมู่บ้านฝนตกนะพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้าครับท่านผู้ชมก็มาอัปเดตครับ โอ้ ช่างบ่อยู่ก็เงียบนะพี่น้องเนาะครับ ทีมช่างไม่อยู่นะครับ ทีมช่างบ่อยู่กับบรรยากาศจะเงียบแน่พี่น้อง อันนี้อยู่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม อันนี้อยู่หน้าบ้าน เงียบพี่น้องครับ บ้านแล้วล่ะพี่น้องครับ แต่ว่ายังทันได้ขึ้นเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้ไปหาฤกษ์นำปู่นะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นว่าเดือน 5 มันฮ้อนเนาะครับเนาะ บ่นิยมขึ้นบ้านเดือน 5 เด้อพี่น้องนะครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเดือน 5 มันร้อนนะครับ เขาเจ้าจะขึ้นบ้านเดือน 6 หรือเดือน 7 ครับ ช่วงเดือน 6 เดือน 7 มันจังเย็น จังเย็นจังซุ่มเพิ่นว่านะครับ บ้านเฮาเพิ่นว่าครับ ขึ้นบ้านให้ขึ้นเดือน 6 นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะรอหาฤกษ์นะครับท่านผู้ชม เดือน 5 เพิ่นว่าอย่าฟ้าวขึ้นมันฮ้อนนะครับพี่น้อง มันฮ้อนบ่ดีครับเพิ่นว่านะครับ เอาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปรับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน้าบ้านนำกัน ครับผม อยู่หน้าบ้านครับ ช่างบ่อยู่ก็จะเป็นเงียบๆ เนาะพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะพาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปฟังครับโค้งสุดท้ายนำกันว่าช่างคมเพิ่นฝันหรือเพิ่นฝันดีบ่พี่น้องนะครับเนาะ จั่งไปหาเพิ่นนำกันครับ ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านอยู่หลังใดครับ แต่ว่าบรรยากาศจะเงียบๆ เนาะพี่น้องเนาะครับ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันท่านผู้ชมครับ อันนี้ด้านหน้าพี่น้องนะครับเนาะครับ 2 เดือนเนาะครับท่านผู้ชมครับ 2 เดือนเต็มนี่พี่น้องครับ ยกเสาวันที่ 26 มกราคม 2566 ครับ ช่างเพิ่นส่งมอบบ้านให้กับวันที่ 26 มีนาคม 2566 ครับ 2 เดือนเต็มเนาะครับท่านผู้ชมครับ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในบ้านนำกันครับ ความฝันบ่าวเฒ่านะพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าฝันว่าเนาะครับ ได้ขับมอเตอร์ไซค์ครับ ที่แรกขับรถมอเตอร์ไซค์บ่าวเฒ่าไปเที่ยวงานใหญ่พี่น้องครับ ไปเที่ยวงานหยังบุครับ เป็นงานใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม เป็นงานใหญ่ครับ ไปเที่ยวงานใหญ่ ทะเบียนมอไซค์ ทะเบียนรถมอไซค์บ่าวเฒ่า 7496 นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็กลับมาครับ กลับมาแล้วก็มาเอารถคันนี้แหละพี่น้องนะครับ เอารถคันนี้ไปอีก ไปอีกรอบว่ามันม่วนนะครับเนาะ ทะเบียนคันนี้ก็ 5550 นี่ครับท่านผู้ชม 5550 ทะเบียนคันนี้นะครับ เอาครับท่านผู้ชม ฟังบ่าวเฒ่าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับ พาชมอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่งทำความสะอาดเมื่อวานพี่น้องครับ ทำความสะอาดไปนำนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะทำความสะอาดอีกหลายอย่างอยู่ กะเมื่อวานกะทำความสะอาดไงนะครับท่านผู้ชม พาเบิ่งโดยรอบ เอาเบิ่งโดยรอบนำกัน อันนี้เดี๋ยวก็จะหา บ่าวเฒ่าจะหาฝามาปิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผม กำลังหาฝามาปิดอยู่ครับ กำลังจะไปสั่งฝามาปิดด้านข้างนะครับท่านผู้ชม ก็ไปเบิ่งในบ้านนำกัน ก็ได้คุยกับเพิ่นล่ะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับพี่น้อง คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เพิ่นว่าช่วงนี้บ่ว่างเด้อบ่าวเฒ่าเด้อครับ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้ ส่งตัวเลขมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ เป็นชุดหวยล็อกบัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาวิ่งบนล่าง 7 กับ 3 ครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับ วิ่งบนล่าง 7 กับ 3 ครับ อันนี้ก็ช่างมาติดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดเมื่อวานก็ถือว่าทำความสะอาดก็รู้สึกเกลี้ยงหูเกลี้ยงตาอยู่พี่น้องนะครับผม รู้สึกเกลี้ยงหูเกลี้ยงตาอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวหาฤกษ์หาชัยจึงจะเรียนเชิญเด้อ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง <laughs> มาขึ้นบ้านหลังน้อยๆ นำกันครับผม ในสิ่งก็ทำความสะอาด กับหมู่บ้านก็ทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชม ทำความสะอาดไปก็เกลี้ยงอยู่พี่น้องนะครับเนาะ ก็เกลี้ยงก็หยังขึ้นมาอยู่ครับท่านผู้ชม จึงจะได้หาฤกษ์ขึ้นเนาะครับพี่น้อง ห้องน้ำ เอาครับ ห้องน้ำก็กว้างดีพี่น้องครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชมครับ ชุดหวยล็อกบัวใหญ่นะครับ ตัวเลขนะครับ ที่คุณปุ้ยเพิ่นส่งมาให้นี่ครับ เห็นชัดป่ะพี่น้องนะครับเนาะครับ ชุดหวยล็อกบัวใหญ่ อาจจะเสียงกล้องพี่น้อง เอาเบิ่งนำกันหน้าบ้านครับท่านผู้ชม นี่ครับพี่น้อง ชัดๆ นะครับเนาะ นี่ครับ ชุดหวยล็อกบัวใหญ่นะครับพี่น้อง 1 เมษายน 2566 ครับ เป็นชุดบนล่างเด้อครับ เด่น 8 กับ 6 ครับ มานำกันได้ เพิ่นว่าคืองวดที่แล้ว 7 กับ 3 มานำกันได้ เพิ่นเด่นให้ 7 กับ 3 บนล่างนะครับ ก็มา 73 ตรงๆ ทั้งบนล่างครับ ชุดเด่นเพิ่นคือ 81 83 84 ครับ ชุดเด่นรองกับ 63 64 65 ครับ ชุดกันกับ 71 74 75 เก้าคู่ตรงๆ นะครับ เป็นชุดบนล่าง แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผม แคปหน้าจอครับพี่น้องนะครับ หวยล็อกบัวใหญ่นี่ครับผม เป็นชุดบนล่างตรงๆ นะครับผม เพิ่นให้เด่น 8 กับ 6 8 กับ 6 มานำกันได้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ แต่ว่าชุดที่เพิ่นจับให้มี 81 83 84 ชุดเด่นนะครับ ชุดเน้นเลยแหละครับผม 63 64 65 เด่นรอง 71 74 75 ตัวกันท่านผู้ชมนะครับ พาชมภายในนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นติดงาน คุณปุ้ยบัวใหญ่พี่น้องครับ ช่วงนี้เพิ่นว่างานเพิ่นหลาย บ่าวเฒ่าอาจจะบ่ได้คุยครับ แต่ว่าชุดบนนี่พี่น้อง งวดนี้บ่แน่ใจนะครับ ว่าจะได้บ่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าครับงานเพิ่นหลายครับ ก็บ่ค่อยได้คุยกันนะครับ เพิ่นบ่มีเวลา นี่แหละครับ ความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้องครับ ฝันที่แรก เดี๋ยวจังไปเบิ่งอันนี้ ที่แรกฝันว่าขี่มอไซค์ไปเที่ยวงานนะครับเนาะ งานใหญ่พี่น้องครับ งานใหญ่คนหลายครับผม ม่วน ทะเบียน 7496 เนาะครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็กลับมาครับ แล้วก็มาเอารถอีกคันหนึ่งไป มาเอารถกระบะไปพี่น้อง ทะเบียน 5550 50 ก็มักอยู่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งทะเบียนมอเตอร์ไซค์นำกัน <coughs> ครับผม จังไปเบิ่งนำกัน นี่ครับท่านผู้ชม ทะเบียน <coughs> นี่ครับ ที่แรกนะครับเนาะ ฝันว่าได้ขี่คันนี้ละไปพี่น้อง 7496 ครับท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวงาน 7496 นะครับ ก็ตรงกับชุดล็อกคุณปุ้ยอยู่ที่พี่น้อง 74 ครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าครับ มื้อนี้ร้อน มื้อวานนี่ฝนตก <laughs> ครับพี่น้อง ตอนเช้าฝนตกนะครับเนาะ อ๋อ ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าชุดบนนี่บ่แน่ใจนะครับ ว่าจะได้บ่ของคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม เอาครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ ครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ เดินทางมาเที่ยวสงกรานต์บ้านเฮานะครับเนาะ มารดน้ำดำหัวครับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะครับเนาะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเด้อครับนะครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ